งานนี้ค่ะต้องเรียกว่า Blink นะคะแอบนอกใจค่ะ จนเจอลิซ่า blackpink นะคะ เรียกว่าโป๊ะในโป๊ะจริงๆค่ะ เพราะว่าเธอเดินสวนกันกับลิซ่าแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ Blink ค่ะ คงจะพลาดนะจำเธอไม่ได้เป็นแน่เลยค่ะ โดยเมื่อวานนี้ค่ะวงทไวซ์ค่ะเขาก็เริ่มที่จะ World Tour กันแล้วนะคะ โดยค่ะจะเริ่มจัดที่เกาหลีใต้ก่อนเป็นที่แรกค่ะ ผู้คนค่ะก็ซื้อบัตรนะไปเข้าดูกันค่ะ แล้วก็ปรากฏว่านะหนึ่งในนั้นค่ะ ก็เป็นทั้ง Blink นะแล้วก็เป็นทั้ง Once ในคนคนเดียวกันค่ะ ก็มีการไปดูคอนเสิร์ตด้วยนะคะ คงเพราะว่า Blackpink ค่ะ ไม่กลับมาร้องเพลงนะคะสักทีค่ะ ก็อาจจะเป็นได้นะ เลยมีปันใจนะคะไปดูคอนเสิร์ตของทไวซ์ไปพลางๆก่อนนะคะ แต่ก็พอไปแล้วค่ะ ก็ดันมาเจอลิซ่านะคะ แบบนี้ค่ะ เรียกว่าโอ๊ยโป๊ะในโป๊ะจริงๆค่ะ ไปดูคอนเสิร์ตทไวซ์นะคะแต่ดันเจอลิซ่าblackpink ซะอย่างนั้นนะคะ แล้วดูลิซ่าสิคะ ถ้าเป็น Once อย่างเดียวเนี่ยก็คงจะจำเธอไม่ได้ค่ะ ไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่คนเกาหลีค่ะ ก็เคยบอกไว้เหมือนกันค่ะว่าอยู่เกาหลีด้วยกันนะ ประเทศเดียวกันกับน้องลิซ่าแท้ๆนะคะ แต่ก็ไม่เคยได้เจอกับลิซ่าตัวเป็นๆสักทีค่ะ เอาจริงๆเนี่ยอาจจะเคยเดินสวนกันก็เป็นได้นะคะ แต่ว่าก็อาจจะจำน้องลิซ่าไม่ได้นะคะ ก็เธอเรียบปิดหมดเลยค่ะ เหลือแต่ลูกตาเท่านั้นนะคะ และถ้าจะสังเกตให้ดีค่ะ ดูเหมือนสีผมก็คล้ายๆว่าจะเปลี่ยนไปอยู่เหมือนกันค่ะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาจจะเป็นที่แสงแฟลชหรือเปล่า อันนี้คงจะต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่าน้องลิซ่ามีการเปลี่ยนสีผมด้วยหรือเปล่านะคะ โดยงานนี้ค่ะเธอก็ไปกับมินนี่นะคะ G Idle ค่ะ เพื่อนรักของเธออีกเช่นเคยค่ะ แล้วก็ยังมีพ่วงเพื่อนเพิ่มอีก 2 คนนะคะ นั่นก็คือมิยอนนะคะ แล้วก็ซูฮาวานั่นเองนะคะ เรียกว่าถ้าบลิงกับลิซ่าค่ะไปโป๊ะกันค่ะ ไปเจอกันในงานนี้นะคะ ซึ่งก็แบ็คพิงค่ะไม่ comeback สักทีนะก็เลยไปเจอกันในงานคอนเสิร์ตนะคะของวงอื่นแทนว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ ก็สุดท้ายเห็นว่าพอคอนเสิร์ตนะจบลงนะคะลิซ่าค่ะก็มีการรีบบึ่งกลับเลยนะคะทั้งๆที่ตอนนั้นเนี่ยทไวซ์ยังไม่ได้ลงกลับไปด้านหลังเวทีเลยนะคะ เรียกว่ารีบบึ่งกลับไปแบบนั้นหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะจะรีบกลับไปดูนะคะซีรีส์ของพี่ซูนะคะหรือว่าจะรีบกลับไปรายงานตัวใครหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คงจะต้องลองเดากันดูนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมคิดว่ายังไงนะก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะแอดก็เอาอัปเดตมาฝากนะคะ ก็เป็นเรื่องราวค่ะที่เมื่อคืนเนาะที่เพิ่งจะเกิดขึ้นค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า